ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้า เกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไกล เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน
กราบ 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 ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ กราบ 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 ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือ กัลยาณมิตร ภัทมน บอสเกต หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต ธัมมะปะฏิปัตติยา เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเหมะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับสถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขอเจริญพร ที่ได้มา ร่วมบุญถวายอาคารปฏิบัติธรรมในวันนี้ ก็ก่อนที่จะได้รับพรพระ ตามอริยประเพณีสืบต่อไปนั้น ก็ขอให้ทุกท่านได้หลับตารวมใจ ตึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้มาสั่งสมกันในวันนี้กันสักครู่หนึ่งนะ การที่ท่านธนบดีได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาคารธรรมชัย ซึ่งก็คือโบสถ์ที่จะใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ และจัดกิจกรรมสำคัญต่างๆทางศาสนา ก็ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่มาก เพราะว่าอาคารธรรมชัยนี้ จะเป็นอาคารที่พระภิกษุสามเณรนับร้อยชีวิตได้ใช้ในการปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรม ซึ่งก็คือการสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม บุญที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณร ท่านธนบดีผู้มีส่วนในบุญในการสถาปนาอาคารเหล่านี้ ก็จะได้รับส่วนบุญนั้นไปด้วย และนอกจากนี้ อาคารสภาธรรมชัย ก็ยังใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา อาทิเช่น การจัดผ้าป่า หรือจัดพิธีกฐิน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รวมสาธุชนจำนวนมาก มาอาราธนาศีลปฏิบัติธรรม และทำบุญพิธีต่างๆ ทุกๆบุญทุกๆกุศล ที่สาธุชนและพระภิกษุสามเณรได้กระทำณสภาธรรมชัยแห่งนี้ คุณโยมผู้เป็นผู้สถาปนาก็จะได้รับผลบุญนั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ให้โยมปลื้มใจเลยว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณโยมได้มีส่วนร่วมในการบริจาคหรือร่วมบุญมา ไม่เป็นการเสียเปล่าเลยแม้แต่บาทเดียว คณะสงฆ์จึงต้องขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศลของท่านธนบดี คือกัลยาณมิตรวิไลจินโดและหมู่คณะ ที่ได้ร่วมบุญมาณโอกาสนี้ พร้อมกันนี้ คณะสงฆ์จึงได้พร้อมใจการตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนาบารมีธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นหลักใจหลักชัยในการสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของคณะสงฆ์ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีเสมอมา ตลอดจนกระทั่งบารมีธรรมของกัลยาณมิตรวิไลจินโดและหมู่คณะ ที่ได้กระทำไว้ดีแล้วในอดีต จนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้ ขออำนาจทานบารมีเหล่านั้นจงประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้กัลยาณมิตรวิไลจินโดและหมู่คณะ ปราศจากเสียซึ่งสัพพสุข สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ และปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ ประกอบธุรกิจการงาน ก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม มีเงินสมบัติไหลมาเทมาเหลือกินเหลือใช้ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อเจริญสมาธิภาวนา ก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะภายในขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ตั้งใจรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนติสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตารายโยสุขีทิขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตารายโยสุขีทิขายุโก ภวสาภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสี ลิสเนจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง หา ลังรัตนาตยานุภาเว นารตนาตยเต ชะสาธุคาโร คาพยา เว ราโส กาสาตุจุปัตถวา เน กา นตรายา ปิเวนัสันตุเสสะโต ชัยสิทธิธานังลาภังโส ทิภาคยังสุขัง พลังสิริอายุจวันโน จะภวคัง วุติจยสวาสตวัสสา จายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุ เต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง